สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบอยธีรพันธ์เฮ้บอยธีรพงศ์ครับจาก คูโบต้าชัยภูมิของเรานะครับ วันนี้นะครับทราบข่าวว่ามีนะครับกิจกรรมดีๆก็คือแจกรางวัลให้กับลูกค้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมนะครับว่าผู้โชคดีคนนั้นมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ
ตอนนี้พ่อก่อนหน้านี้พ่อซื้อรถรุ่นไหนไปคะ
ซื้อรถไถนาเดินตามคูโบต้าครับ95ครับรุ่นแรก
95รุ่นแรก
ครับ
ค่ะเป็นไงคะใช้ดี
ใช้ดี ทน อะไรก็ถูกซ่อมก็ขึ้นง่ายครับ
แล้วทำไมพ่อถึงเลือกใช้ มาซื้อที่ร้านคูโบต้าชัยภูมิคะ
เพราะว่าชอบคนจังหวัดเดียวกันครับ
จังหวัดเดียวกัน
ผมก็อยู่ชัยภูมิครับอยู่จตุรัส
ค่ะ
ก็เลยชอบที่นี่ ค่าขนส่งก็ถูกครับ
อ๋อค่าขนส่งก็ถูกด้วย
ครับ ค่าบริการก็ถูก
เป็นยังไงบ้างคะค่ะความรู้สึกที่พ่อได้รับรถ
ดีครับ
ข่าวสาร
อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ <laughs> เยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
เยี่ยมเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ตอนนี้พ่อซื้อรถรุ่นไหนครับพ่อ
ซื้อรถ50แรงครับคูโบต้า50แรงครับ
แรง อ๋อเป็นอย่างพ่อคือเลือกคูโบต้าครับพ่อ
โอ้มันใส่ดีครับ
ใช่ดี
ใส่ดีอึดทนเหนียวครับ
อืมเป็นอย่าง
ครับถ้าผู้ใดว่าท่านเคยใส่ก็อย่าลืมครับคูโบต้า
นี่
<laughs> ผมขอแนะนำ
แล้วเป็นอย่างพ่อคือเลือกที่จะมาซื้อคูโบต้าชัยภูมิครับ
การบริการมันดีครับการดูแลติดตามรถเบิ่งรถอันใดก็ดี ฉุกเฉินแนวใดเพิ่นโทรปั๊บถึงปั๊บทันทีครับคูโบต้า อย่าลืม
พ่อได้รับข่าวสารมาจากเพจครับ
เฟซบุ๊กครับ
จากเฟซบุ๊ก
ครับจากศูนย์คูโบต้าบริษัทของคูโบต้ามันส่งไปให้
อืม
ใครโชคดีโชค อะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งไปทาง รถท่านใจดีโชคดีที่สุดเลยครับเพราะว่ารถผมทั้งบ้านกันห้างพอดีเลย <laughs> โชคดีแท้ๆว่ะ <laughs> เออ ถ้าสมมติว่าจะคิดยาอยากออก รถอันใดต่างๆมาซอยเฮียซอยแห้งก็อย่าลืมอย่าลืมคูโบต้าครับ
ครับผม
ครับ
โอเคอะไรพ่อ
ของเขาดีแท้ๆครับ
โอเคครับ
แม่ถึงเลือกซื้อคูโบต้าที่เลือกซื้อรถที่คูโบต้าชัยภูมิ
เดี๋ยว โปรโมชั่นดี
โปรโมชั่นดี บริการดี แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
อ๋อไม่ต้องใช้เงินเยอะ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นดีด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็แม่ทราบข่าวสารว่าแม่ได้รับรถจากทางไหนคะ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กคือตอนนี้แม่ก็ดูข่าวสารจากทางเฟซบุ๊กตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความรู้สึกที่แม่ได้รถเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจมากเลย
แม่ที่ได้รับรถ
ดีใจมากเลย
โอเคครับรถของ
ไม่คิดว่าจะได้
ครับ
ดีใจมากเลย บริการก็ดี
มอเตอร์ไซค์ของแม่คันไหนนะครับ
มอเตอร์ไซค์ของแม่คัน
เดี๋ยวเดินมาดูเลยนะครับ
คันไหนคะของแม่นี่ค่ะคันนี้ของแม่ เป็นไงบ้างคะแม่ดีใจไหมคะ
ดีใจมากเลย
โอเค
ครับแม่ซื้อ รถแทรกเตอร์รุ่นไหนไปครับผม
32
L32 อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกที่จะซื้อของคูโบต้าครับ
เพราะว่าคนที่บ้านเขาใช้มาแล้วเขาแนะนำให้มา
อ๋อ
ใช้คูโบต้า ที่จะไปเอายี่ห้อ
อ๋อ
เพราะว่าใช้แล้วดีประหยัดน้ำมัน แล้วก็ทนก็ไม่ค่อยได้ซ่อม
อืม
บริการเขาก็ดี
ครับแม่ใช้คูโบต้ามากี่ปีแล้วครับ
ใช้มา9 ปีเข้าปีที่10แล้วค่ะ
9 ปีโอ้รู้สึกประทับใจไหมครับแม่
ค่ะ ประทับใจค่ะ
อืม
ถ้าว่าจะเอากับคันต่อไปก็จะมาเอาคูโบต้าอีก
อืมแล้วทำไมแม่ถึงเลือกที่จะมาซื้อที่คูโบต้าชัยภูมิครับ
ก็สะดวกค่ะแล้วก็อยู่ใกล้บ้านแล้วก็ซื้ออะไรก็ง่าย เพราะว่าเราเป็นทางผ่านออกมานี่มันใกล้บ้านอยู่แล้ว
ใกล้บ้าน
ค่ะ
แล้วได้รับข่าวสารจากยังไงครับว่าเราได้เป็นผู้โชคดีอะครับ
อ๋อได้รับจากไลน์อะค่ะไลน์เพราะว่าเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไลน์ไป
อืม ครับ
ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีนะคะแนะนำให้มาซื้อคูโบต้าค่ะถ้าอยากได้รถไถรุ่นอยากได้รถไถให้คิดถึงคูโบต้าก่อน แล้วก็อาจจะโชคดีแบบเรา
ครับผมขอบคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้มาทำอะไรคะ
มารับรถ
รับรถ อ๋อ รถแทรกเตอร์คันนี้เหรอคะคุณพ่อ
ว้ารถมอเตอร์ไซค์
พ่อได้มอเตอร์ไซค์เหรอคะคันไหนพาหนูไปดูหน่อยค่ะ
มา
ไหนคะรถพ่อ คันนี้ โอ้ สวยด้วยอ่ะ โอเค หนูขอสอบถามพ่อนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้พ่อซื้อรถคันไหนไปคะ
รุ่น
คะ
L57
MU57
MU57
เป็นยังไงบ้างคะ ใช้งานดีไหมคะ
ว่าใส่ดีแข็ง ดันดินดี
แล้วทำไมพ่อถึงเลือกใช้รถคูโบต้าคะ
ว่าคนไทยบ้านว่ามันประหยัดน้ำมันว่าใส่ดี ก็ทั้งมันพร้อมก็ลองใส่เบิ่งก็ดีคือเขาว่าดี
แค่เลยค่ะ
ครับ
แล้วทำไมพ่อถึงเลือกใช้คูโบต้าชัยภูมิคะ
ว่ามันโปรโมชั่นเพิ่นมาดี ก็เลยลองไปสอบถามมันก็โอเค
ค่ะ
ก็บ่ต้องเรียกเลยก็คุยกันว่ากับผู้ขายเพิ่นก็ว่าดีเว้ากันม่วนก็คือ ถึงใจกันนำเลย
ค่ะ ทุกอย่างโดยรวมโอเคเลยใช่ไหมคะ
ครับ เอามาลองใส่ก็คือเขาว่าจังไปบายดี
ค่ะ ค่ะ
เป็นน้ำมันประหยัด ขึ้นนะ
พ่อทราบข่าวจากทางไหนคะที่พ่อได้รับรถมอเตอร์ไซค์
เขตภูเขียว
เขตภูเขียว
ครับสาขาภูเขียวโรงงานน้ำตาล
อ๋อ ค่ะเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ที่ว่าเพิ่นส่งข่าวมาบอก
อ๋อก็โทรบอกพ่อค่ะ
ว่าเป็นผู้โชคดีครับ ก็เลยดีใจ
แล้ว
ก็ว่าผมไม่อยากถึงครับดีใจเพราะเคยได้นะแต่พอก็ได้ จะเอาไปให้ลูกชายชี้หรือสาวสิวะ เพราะว่าบ่เคยมีได้รถเนี่ยมีแต่รถน้อยเว็บนะ
ค่ะ
ห้างเก่าๆกับพังไปแล้วโชคดีจังได้คันนี้ก็คือ ดีใจ
สุดยอดครับสุดยอด
สวัสดีครับพ่อเป็นอย่างน้อยครับเนาะ
สวัสดีครับ มารับรถครับ
รับรถไถ
รถมอเตอร์ไซค์ที่โชคดีออกรถเกี่ยวครับ
โอ
ทั้งบ้ริษัทมันจับฉลากได้เลยก็โชคดีก็ดีใจหลายครับไปนะก็กลับบ้านเลยครับ
พ่อออกรถยังไปครับเนาะครับพ่อ
รถ70ครับ
70รถเกี่ยว 70
ครับ รถเดียว70 ครับ
อ๋อแล้วก่อนหน้านี้พ่อ
มีดีที่60ใช่แล้วมันโคโบต้าน่ะมันใช้งานดีหลายครับใช้งานอะไรยามไหนก็โอ้ พอไปใส่เพิ่นมาหากันบ้างที่เด่นเดือโคโบต้าเลยนะครับ แล้ว
เออแล้วพ่อใส่รถเกี่ยวจักปีแล้วครับพ่อ
7 ปี 8 ปีแล้วครับ
โอ้7-8 ปี
ครับ
โอ้เสร็จแล้วไอ้เป็นอย่างพ่อคือเลือกที่จะใส่ของคูโบต้าพ่อ
เพราะว่าเชียงนี่ใจมันใช้งานดีหลายเพราะก็ติดใจว่าโคโบต้านี่สู่โคโบต้าไม่ได้รุ่นใดก็ได้ครับว่าผู้ว่าสู่โคโบต้าไม่ได้ครับ
อืม อืม
ดีหลายแต่ว่าเชียงนี่นิ่งเลยครับได้งานเท่าไหร่ก็บ่นั่นครับ
อืม โอ้เสียอยู่ดอกเพราะว่าถ้าบ่ซั่นพ่อคือบ่ใส่มาถึง7-8 ปีอยู่นี่เนาะ <laughs> แล้วเป็นอย่างพ่อคือคิดที่จะมาซื้อที่คูโบต้าชัยภูมิครับ
ครับ ครับว่าพอสิ่งที่ใส่ท่านกับผู้จัดการแล้วก็นิสัยใจคอลูกน้องเพื่อนกันดีทุกคนบริการให้ดี
เออ อื
ครับ
ม
บริการดีแล้วก็นิสัยแต่ท่านเห็นนี่ก็น้อมถ่อมตนดีครับ
ครับผม เออ แล้ววันที่นี่พ่อรู้ได้จังไดครับว่า พ่อเป็นผู้โชคดีครับพ่อ
ครับมาสายผู้ดินครับบริษัทโคโบต้าเขาเลยที่สาขาอยู่ผู้ดินเพิ่นโทรมาบอกครับเพราะว่าผู้เขียว
ภูเขียว อ๋อ
ผู้ดินเลยครับออกแล้วเพิ่นก็โทรมาบอก
ครับ อืม
ก็ดีใจแล้วล่ะครับ <laughs> เพราะว่า หน่อยที่โชคเนาะว่าเคยโชคอย่างเงี้ยก็ว่าง่ายนี่ล่ะหากก็โชคนี่ล่ะ
เออแล้ววันที่นี่พ่อจะบอกกับคนทั้งบ้านยังไงครับว่าเฮ็ดจังไดก็จะเป็นผู้โชคดีจังพ่อ
ให้มาออก โคโบต้าที่ศูนย์หมอชัยภูมิศรีสุวงศ์เนี่ยนะครับมาออกเพราะว่าเพิ่นนี่มี
ครับ
บริการ2 ปี 3 ปีเพิ่นจับเท่านึงก็ได้เลยครับ
เออรวมเนาะ
เลยที่บอกพี่บอกน้องไว้บอกมาออกว่าโคโบต้ามันดีแล้วหากเอาออกศูนย์ชัยภูมิหรือสาขาผู้เกี่ยวหรือสาขาหนองมะแดงนี่ก็ได้ครับ
เออ เออโอเคครับพ่อครับกดไลค์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้จะเข้าไปไหนเนาะครับเนี่ย
กลับบ้านครับ
บ้าน
ได้รถแล้วกลับบ้าน
โอ้ยใจเย็นครับเดี๋ยวผมขอรบกวนถามเล็กน้อยแน่ครับ เออพี่ออกรถรุ่นไหนไปครับเนี่ย
MU55 ครับ
มิวหา เอาไปใส่ยังเนี่ยครับ
เอาไปไอ้ปลูกอ้อยปลูกมันเอาไว้ลากอ้อย
อืมแล้วพี่เป็นอย่างคือที่จะเลือกใส่คูโบต้า
คูโบต้าผมว่ามันงามแล้วก็ดาวน์ถูกพร้อมครับแล้วก็ส่งงวดง่าย
อืม เราถือสงวดง่าย
ครับ แล้วเวลาซ่อมจั่งซี้ก็โทรหาช่างก็ช่างก็
อืม
ไปซ่อมไปหยังให้ดีครับสนใจลูกค้าดี
ครับ
ครับผมก็เลยมักคูโบต้า
อ๋อแล้วเป็นอย่างคือคิดที่จะเลือกมาซื้อที่คูโบต้าชัยภูมิอะครับ
ก็ ผมคิดว่าอยู่ชัยภูมิเนี่ยมันจังหวัดอยู่จังหวัดเลยก็ดีครับ
อื
มันอยู่ใกล้บ้านผมพร้อม
ม อ๋อใกล้บ้านทราบข่าวยังไงครับที่ว่า ได้เป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลเป็นมอไซค์
ครับ
CBR ครับ
ช่างเพิ่นเอาพัดลมไปให้ครับเพิ่นบอก
ได้พัดลมพร้อมได้มอไซค์พร้อมโอ้ อืมเขาเพิ่นโทรไปบอกบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ครับเพิ่นโทรไปบอกครับ
อ๋อ
เพิ่นเอาพัดลมไปให้พร้อม
แล้วเพิ่นก็บอกเทื่อเดียวเลยอ๋อ จะบอกจั่งใดครับกับคนทางบ้านว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยจะโชคดีจั่งคือจั่งพี่ครับ
ก็ถ้าเกิดอยากโชคดีแบบผมเนี่ยให้มาออกรถอยู่นี่แหละครับอยู่หม้องผมบอกอยู่ชัยภูมิเนี่ยครับ
ครับ อื ม
สาขาชัยภูมิ
อืม
อยู่หนองบัวแดงนะครับ เที่ย
อืม
ได้แบบผมครับ ดีใจหลาย
<laughs> โอเคกดไลค์ครับ
ครับ
สองมือเลย